สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่เจดีย์พุทธคยาค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งดำริของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ที่ได้จำลองอามาจากเจดีย์พุทธคยาในประเทศอินเดีย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้เคารพสักการะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเจดีย์พุทธคยากันนะคะ ตรงกลางบันไดนะคะ ก็จะมีพระพุทธบาทจำลอง แล้วก็หลวงพ่อทันใจค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบนพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ด้านหน้าเรานะคะ ก็จะมีพระพุทธเมตตาจำลองนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็จำลองมาจากอินเดียเช่นกันค่ะ เป็นองค์สีทอง แต่พระพุทธเมตตาจำลองนะคะ ขนาดจะเล็กกว่าองค์จริงที่ประเทศอินเดียค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะบูชานะคะ ตรงนี้ก็จะมีภาพของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ได้รับพระราชทานพัดยศจากในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระค่ะ ถัดจากโต๊ะบูชาที่ เป็นภาพของหลวงพ่ออุตตมะได้รับพัดยศนะคะ ก็จะมี พระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆนะคะ ซึ่งมีไว้ให้ พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้กันนะคะ ส่วนเจดีย์พุทธคยานะคะ ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ก็ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง แต่บังเอิญชั้นเนี้ยรอบๆฐานเจดีย์เนี่ยเสร็จแล้วก็มี พระพุทธรูปปางต่างๆ มาตั้งให้ได้กราบบูชากันนะคะ แต่ด้านบนเนี่ยยังอยู่ในระหว่างของการก่อสร้างค่ะ
แม่มีที่แม่ให้แกไปปะ เล็กๆอ่ะ เออแกแม่แกไปไม่เหรอวะแม่เลี่ยมทองอ่ะ
เดี๋ยวเราขอพูดถึง
แม่ให้แกไปเหรอ
เจดีย์
แล้วแกไม่
พุทธคยากันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเจดีย์คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ส่วนบนก็จะเป็นฉัตรทองคำน้ำหนัก สี่ร้อย บาท แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ส่วนที่เป็นกระดูกนิ้วหัวแม่มือขวาทั้งสององค์นะคะ ขนาดเท่าเมล็ดข้าวสารนะคะ มีสีขาวใสอมเหลือง แล้วก็บรรจุในผอบสามชั้น พระบรมสารีริกธาตุนี้นะคะ หลวงพ่ออุตตมะนี่ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ ไว้บนยอดเจดีย์เลยค่ะ ส่วนฐานพุทธคยานี่เราสามารถเดินชมรอบๆได้เลยนะคะ หากเจดีย์พุทธคยานะคะ ถ้าก่อสร้างเสร็จ คาดว่านะคะ น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสังขบุรีอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสถานที่โดดเด่นและสวยงาม ไม่แพ้พุทธคยาที่อินเดียค่ะ หากท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางไปที่เจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียนะคะ ก็สามารถมากราบที่เจดีย์พุทธคยาสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าหลวงพ่ออุตตมะก็จำลองมาจากอินเดียทั้งหมดเลยค่ะ รวมทั้งพระพุทธเมตตาด้วยนะคะ และอย่างหนึ่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ ไม่แพง ก็ลองมานะคะ แล้วใครจะทำบุญนะคะ สมทบทุนการก่อสร้าง ก็ลองติดต่อที่วัดวังวิเวการามนะคะ ซึ่งท่านก็บอกบุญอยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ระหว่างการก่อสร้างทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ยังต้องใช้ปัจจัยอยู่นะคะ แล้วแรงงานที่เข้ามาทำงานที่เจดีย์พุทธคยาหรือที่อื่นๆนะคะ ที่ หลวงพ่ออุตตมะสร้างเนี่ยทุกวัดเลย จะใช้แรงงานกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็มอญนะคะ ก็เอาคนในในหมู่บ้านในชุมชนมอญ ชุมชนกะเหรี่ยงอะค่ะ มาทำงานก่อสร้างวัดแต่ละแห่งหรือสถานที่แต่ละสถานที่ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบของ เอ่อมอญหรือพม่าไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ สีทองตัดกับสีขาว เนี่ยค่ะ รั้วนี้ก็จำลองมาจาก พุทธคยาที่ประเทศอินเดียนะคะ แต่ คงไม่เหมือนไปทั้งหมดนะคะ จะมีองค์เทพที่ยืนพนมมือเนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของมอญหรือพม่านะคะ ลักษณะการก่อสร้างก็ผสมผสานกันระหว่าง ศิลปวัฒนธรรม ของมอญกะเหรี่ยง ก็จะมีสิงโตคู่ด้านหน้าของพุทธคยาจำลองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ